สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราไปไหนกันฮะ
ไปไหนกันฮะไปไปไปไหนกันฮะ
เอาพร้อมกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับเรามางาน Teacher Party นะครับเป็นงานรวบรวมวิศวกรด้านโทรคมนาคมนะครับรวบรวมศิษย์เก่านะครับที่ออกไปทำงานนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคนที่จบด้านนี้นะครับเขาไปทำมาหากินอะไรกันนะครับ
ดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นงานคืนสู่เหย้าของรุ่น สิบห้า นะคะ ชื่องานว่าทีซ่า Sport Drive Party sharp สิบห้า นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ อันดับแรกคือสแกน คิว อาร์ code นะคะ แล้วมารับป้ายชื่อตรงนี้นะคะ
ตอนนี้ผมอยู่ในงาน TESA Party นะครับผมกำลังหาคนที่จะมาเป็นเหยื่อในการสัมภาษณ์ของผมนะครับเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อ ไปถามใครก็ยังไม่มีใครให้ผมสัมภาษณ์เลยครับ ถ้าเกิดไม่มีใครให้สัมภาษณ์เดี๋ยวผมจะหาเพื่อนๆนะสักคนมาสัมภาษณ์นะครับ หาคนสัมภาษณ์กันดีกว่าครับ
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.
อ่าชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ชื่อเฟิร์นค่ะเช้าสิบเจ็ด
ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้อยู่ทูค่ะทำพวก complain ลูกค้า
รายได้ดีไหมรายได้ดีไหม
ก็พออยู่ได้
ตอนนี้มี เอส เอ็ม เอส ส่งมาจากทางบ้านครับว่าอยากอยากทราบสถานะด้านความรักครับตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะ เรื่อยๆ
ดีมากใช่ไหมโอเคครับไม่ถามต่อไม่ถามต่อรู้รู้กันอยู่รู้รู้กันอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปถามท่านอื่นกันต่ออ่าตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนครับ
ยังไม่ทำงานค่ะ ยังหางานอยู่ค่ะ เพิ่งจบค่ะ เพิ่งจบ
มีอะไรจะบอกกับน้องๆที่กำลังจะเลือกสาขาบ้างไหม
มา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 เป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ เราจะเป็นตัวกลางของการติดต่อสื่อสารของพวกคุณนะคะทำให้พวกคุณได้ใกล้กันมากขึ้นนะคะ
อันนี้มันสาระเกินไปไหมเนี่ย สาระเกินไปตัดไปไม่สาระแล้วครับความรักเป็นไงมั่ง
โฟกัสเรื่องงานก่อนค่ะ โฟกัสเรื่องงานก่อนค่ะตอนนี้ค่ะ
ตอบดารามากตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ทำงาน อาร์ เอฟ ค่ะ เป็นงาน อาร์ เอฟ ไอ บี ซี ค่ะ
อยู่บริษัทอะไรครับ
บริษัทเออร์เน็ตค่ะ
เงินเดือนดีไหมพี่
เป็นความลับเป็นความลับ ผู้ชมจากทางบ้านส่ง เอส เอ็ม เอส มาครับบอกว่าอยากถามเรื่องความรัก
ค่ะ ถามทำไมคะ ไม่มีแฟน ไม่มีแฟน
อ๋อเหรอครับตอนนี้ตอนนี้ยังโสดอยู่นะยังโสดมีอะไรจะฝากกับน้องๆที่กำลังจะแบบตัดสินใจ เรียนสาขาวิศวกรรมโทรคมนาคมบ้างครับ
ให้น้องตั้งใจเรียนก็จะได้ไปทำงานแข่งกับมหาลัยอื่นได้อย่างนี้ค่ะ
อนาคตมีแผนว่าจะจะทำอะไรต่อ
เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอทำงานไปเรื่อยๆก่อน
โฟกัสที่เรื่องงานยังไม่โฟกัสเรื่องความรัก
ยังค่ะ ไม่มีแฟน ไม่มีแฟน
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ
ช่วยกันร้องแล้วกัน ฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความที่รู้ฉันที่มา ใจฉันวันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ทำงานอยู่ภาคเหนือครับ เอ แบม System ครับ
อ๋อบริษัทอะไรนะบริษัทอะไรนะ
เอ แบม System นะครับ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับผม
ทำงานเกี่ยวกับเอ่อ Optimize สัญญานะครับ
อ๋อดีไหมเงินเดือนดีไหม
สุดยอดเลยนะครับ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
แนะนำแนะนำทุกคนครับ
เราเอ่อมาพบกับคนที่สวยที่สุดในสาขาของเรานะครับ
ตอนนี้เริ่มไม่มีสติแล้วค่ะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนครับผม
ทำทำงานอยู่ที่พัทยาค่ะ มีตัวเองเป็นต้นทุนเป็นทุนทรัพย์แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ขายไปเรื่อยๆ ก็ได้กำไรดีอยู่ค่ะ คิดเป็นรอบค่ะ คิดเป็นรอบรอบรอบสองพันห้า
อันนี้เรทสูงมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะชั่วโมงครึ่งค่ะ
โอ้ my god โอ้ my god อันนี้มันอะไรเนี่ย
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ เจริญ ในการดำเนินชีวิต ขอให้การดำเนินชีวิตจงอยู่ในคำครรลองของธรรม และเป็นคนที่ดีของสังคม ขอบคุณมาก
ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ตาด้วยครับ นะ
ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม PRO GOLF ต้องกลับแล้ว แล้วพบกันใหม่กับรายการไปไหนกันฮะในตอนต่อไป สวัสดีครับ
ทีหลังว่าไม่ได้เต้นนะครับผม ใครที่อยู่ด้านหลังนะครับ ขยับเข้ามานะ